อ๋อ เพิ่นซีพี่น้อง มีแนวซีเนาะ คักแล้ว
เพิ่นมาหกคนพี่น้องเอ้ย
เออ ก็พอไวแล้วซะ
แม่น เนาะ แม่น เพราะว่าอันเพิ่นเทคานแล้วตัวเก่าอะนะน้องราตรี
โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้อง พบพ้อมื้อนี้กะมาเฮือนแม่จ่อยพี่น้อง ช่วงแลงๆ พี่น้องเนาะ โดยตอนนี้กะกำลังสร้าง เพิ่นกำลังตั้งอันวงกบบ่พี่น้องเนาะ หรือว่าบานประตูนี่แหละ บานใหญ่อะนะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดไปได้หลายแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาหลายคนเนาะมื้อนี้ น้องราตรีกะคาเวียกเช้านี่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาเนาะ มีแต่อ้ายพามีกับเอื้อยแหลมเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็เลยว่ามาแวะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ โดยมาช่วงแลงๆ พี่น้องเอ้ย พอดีช่างเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะ เพิ่นยังบ่ทันเมือ เพราะว่าหากะ 3 โมงพี่น้อง โดยเดี๋ยวกะไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ โดยพี่น้องเปิดภาพมากับพี่น้องเนาะ โอ้ ป้า พี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นก็เฮ็ดไวทันใจแฮงพี่น้องเนาะ คาบเดียวพี่น้องเอ้ย ฮอดตอนแลงพี่น้อง เพิ่นมาประมาณห้าหกคนนี่แหละพี่น้องเนาะ มีแต่ผู้ชายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ พี่น้องหากะมาเนาะ คือว่าไวแฮงอีหลีพี่น้องอันนี้ <laughs> โดยเอื้อยแหลมเพิ่นก็ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย มากับลูกกับอันนั้นเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ โดย เดี๋ยวก็เข้าไปหาเบิ่งเอื้อยแหลมเพิ่นก่อนพี่น้อง เพิ่นก็ว่าดีโต อ้ายพามีเพิ่น สบายดีเด้ออ้ายพามี
สบายดีเด้อ โดย พี่น้อง ว่าสุคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เป็นจังใดมื้อนี้
โอ้ มานั่งเบิ่งช่างพี่น้องเอ้ยเนาะ รวดเร็วทันใจขนาด
แบบไวแฮงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
มาจักคนมื้อนี้
เพิ่นมาหกคนพี่น้องเอ้ย
เออ ก็พอไวแล้วซะ
แม่น เนาะ แม่น เพราะว่าอันเพิ่นเทคานแล้วตัวเก่าอะนะน้องราตรี เพิ่นก็เลยมีแต่ว่าตั้งวงกบขึ้น
เออ แต่พอไวแล้วเนาะ
ไวพี่น้องเอ้ย ยอมรับว่าทีมงานเพิ่นไวแฮงเนาะ
ตั้งวงกบ
ตั้งวงกบใหญ่แล้วพี่น้อง ถึงหัวน่ะแล้ว แล้ววงกบอันบานประตูน้องราตรีเอ้ย
โดย
โดย
ไวพี่น้องเอ้ย
ไว ไว
เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
เนาะ โดย สบายดี
สบายดี เอื้อยแหลม สบายดีเด้อ ป้า
สบายดี ฮะ
สบายดี ว้า ดีโต คืองามแท้ เอาน้องไอด้า สบายดีล่ะ โดย ไปหลิ้นกับน้องเทวพี่น้องเอ้ย ถูหญ้าดู เออ มักหลิ้นดินทราย <laughs> มื้อนี้เพิ่นพักโรงเรียนพี่น้อง เพิ่นเลยมีหมู่หลิ้นนำน้องมื้อนี้ ป้าติโต เป็นจังใดมื้อนี้
มาอยู่นี่คือเก่า
อยู่นี่คือเก่า ใช่ดอกมื้อนี้บ่เหงาดอกเนาะ
บ่เหงาได้ มีหลายคนแต่ละมื้อบัด
มาก็บ่มีไผติ มาเฝ้าซื่อๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีช่างเพิ่นมาเนาะ
แม่น ช่างเพิ่นก็มาหลายคน
แม่น หลายคนแฮงพี่น้องเอ้ย ป้า บ่ได้มาคาบเดียวเนาะ
หกคนมันก็แบ่งกันเฮ็ด ผู้หนึ่งเอาข้างนั้นข้างนี้เลยคราวเดียว
โดย ไวแฮงอีหลีพี่น้อง แม่จ่อยเพิ่นก็จักเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดเวียกอยู่ในบ่
จักว่าลาวไปเมี้ยนเครื่อง
เห็นเพิ่นเก็บนั่นเก็บนี่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ ป้า พี่น้องเอ้ย โพดเลย ไวแฮงอันนี้เนาะ
คือว่า
ซ้ำสองมื้อเนาะ มามื้อเดียวกะ
เพิ่นเคยไปเฮ็ดอยู่เฮือนน้องเหล่นำแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดช่วงมันสิแล้วหรือบ่
อันมีแต่ก่อห้องครัวหั่นเด้ ก่อห้องน้ำนะเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
เบาเรา
แม่น
กับอัน
กับผู้อ้ายเสื้อสีฟ้า เคยเห็นเพิ่นไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ น้อง มีหมู่หลิ้นแล้วเทวมื้อนี้ผู้ <laughs> มักหลิ้นดินทรายเด้อพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเนาะ ว่าเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งก่อน <laughs> หลายคนอีหลีพี่น้อง ป้า มีฮอดรถอันนั้นเนาะ รถอิหยังเกาะ
PCX
<laughs> เอิ้นบ่เป็น เขาบ่เว้าดอก
PCX จอดน้องราตรีอยากจอดได้เด้
บ่แล้ว ย่านตก ป้า พี่น้องมาเบิ่งก่อน ถูกย่อบล็อกไปทางนั้นกะ เพิ่นผสมปูนเลยพี่น้องทางนี้กะ สบายดีเด้ออ้ายเด้อ โดย <laughs> บ่ได้ยินพี่น้อง เพิ่นอันนั้น เพิ่นตัดเหล็กบ่หรือตัดอิหยัง ผู้ผสมปูนต่างหากเนาะ ผู้ก่อต่างหาก <laughs> แล้วสิบ่กล้าผสมปูนเลยนี่ เฮาถ่ายใกล้แล้ว เพิ่นย่อบล็อกพี่น้องทาง หลายคนพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นก็ตั้งวงกบเนาะ ตั้งบานประตู หลายคนคักอีหลีพี่น้อง บ่ได้มาคาบเดียวน้องราตรีก็ไปหลายๆ เติบเลย โอ้ สบายดีได้เด้อ โดย อันนี้เป็นบานประตูบ่ เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด บานบ่หรือวงกบ
วงกบ
เออ วงกบ เพิ่นก่อขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เออ มีน้ำพร้อมเนาะ เพิ่นเป่งมาใส่ เพิ่นก่อแล้วพี่น้อง ไวแฮงเนาะ ตั้งหลายวงเติบแล้ว ทางอ้ายเพิ่น เพิ่นก่อเนาะทางนี้ ผู้หนึ่งก่อ ผู้หนึ่งก็ผสมปูนเนาะพี่น้อง มันลดไว เพราะว่าเฮ็ดช่วยกันเนาะ ก็อันนี้ก็บานใหญ่พี่น้อง เพิ่นก็ก่อ อาจจะก่อหว่างเที่ยงนี่แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนเช้าเพิ่นก็ก่อฝาอีหยังหั้นนะ คือว่าไวทันใจเลยพี่น้อง แบบนี้เนาะ หลายคนเฮ็ดช่วยกัน ทางอ้ายนะเพิ่นก็ซีเสาพี่น้อง ซีหม่องจับอันนั้น จับวงกบเนาะ วงกบเพิ่นก็ตั้งใส่หลายเติบพี่น้อง ก็เพิ่นซีพี่น้อง มีแนวซีเนาะ คักแล้วบัดนี้ เครื่องเพิ่นมีครบเลยพี่น้อง มีครบทุกอย่าง รถเพิ่นก็ก่อ โอ้ ใส่ดีจีนำอีก
แล้วบ่ ว่าแล้วจะท่วมอยู่
ปูนแล้วนี่บ่
ท่วมอยู่
หน่วยหน่วยเลย
อุ้ย
ท่วมอยู่นะ
ซีตัวนี้เลย ซีจับวงกบพี่น้อง เวลาหันน็อตเนาะ เวลาใส่น็อต ต้องจับน็อตมันจั่งแน่น มีสองฮู ทางนี้เพิ่นก็ก่อเนาะ ก่อจับวงกบ จับบานประตู ข้างในน่ะบานใหญ่เนาะพี่น้อง บ่อยากได้ยินเสียงปานใดก็ขอโทษพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเจาะฮูอันนี้เนาะ
เกิดมาตีอ่ะ
ติดกันสองก้อน
เปิดเพลงเต้นเลย
<laughs> ขัดจังหวะเปิดเพลงที่ว่าแล้วเนาะ เพิ่นเปิดเพลงพี่น้อง แต่ว่าถ่ายคลิปเลยขอเพิ่นปิดก่อน <laughs> บ่เปิดเพลงก็เต้นบ่ได้แล้วเนาะ จักหน่อยก็ได้เปิดแหละ
บอกให้ได้
บ่เจ็บบ่ย่านเนาะ มันคือบ่เที่ยง <laughs> หม่องเพิ่นตั้งก้อนบล็อกก็บ่เที่ยงพี่น้อง <laughs> เฮาโลดย่านจะล้ม เพิ่นขึ้นไปก่ออยู่สูงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อจนสุดพู้นแหละ ทางหน้าเพิ่นก็สีกกเสาพี่น้องเอ้ย สีเสาอันหม่องมันสิจับวงกบหั้นแหละเนาะ เบื้องนี้ก็พี่น้องอาจจะเช้านี้แหละเนาะ ไวคักพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใส่ได้หลายวงเติบแล้วเนาะ สีแล้วเลย <laughs> ก็เลยสีเงียบๆ ผสมปูนนำ สิตั้งมื้อนี้เลยบ่อ้าย
ยังเทคาน
ยังเทคานอยู่เนาะ อิง
70 ปลายดอกเนาะ ดอกละ 70 ปลาย 70 ปลาย
โอ้ย โทรศัพท์ 10 พี่น้อง
สว่าง
น้องไอด้า
ดีใจเต็มจอ
เพิ่นพักโรงเรียนพี่น้องมื้อนี้ เลยมาหลิ้นนำน้องเพิ่นเนาะ มีหมู่
โอ้ย
ผสมปูนในทางนั้นก็สองคนพี่น้องเอ้ย
ยาวยาวไว้ดอก นั่นน่ะ ผมบอกเพิ่มไม่ใช่ผม
นี่ผมบอกเพิ่มกัน นี่ก็ได้ นี่ ประกบนี่
เอาปูนมาเด้อ
ฮะ
ปูน
มื้ออื่น ยังบ่แล้ว มื้ออื่นก่อน
มีผู้ผสมให้พี่น้อง เวลาก่อกะไวแล้วบัดนี้เนาะ
คอยเว้า
หิ้วปูนไปเลยพี่น้อง ผู้นี้แฮงผสมปูนไว้
ไหน
ไว้ไว้แล้วซำนี้นะ มืออาชีพเลย <laughs> มืออาชีพแล้ว แต่เคยมาเฮ็ดแถวนี้บ่หรือว่าหากะมา
มา
เอาแต่เก่าเฮือนผู้นี้นะจะบ่ได้ไปบ่
ไป
ผู้นั่งนี่นะเสื้อขาวนี่
บ่เอาไป
เออ ตอนนั้นคือว่าเห็นสี่คนเลย สี่ เฮาก็บ่จื้อเนาะใส่ผ้าปิดปากอัดไว้ ไปก่อเฮือนให้อันผู้วงเนาะพี่น้องตอนนั้น ก่อนทางห้องครัว บล็อกกะสิเบิดเลยพี่น้องกองหนึ่ง
จบงาน
พอดีเลยพี่น้องบล็อกก็ได้ กองหนึ่งเนาะโอ้ทางน้องราตรีสั่งมายังบ่ทันเบิดยังบ่ทันลงจักก้อนเลย กองนี่ พี่น้องเลยเนาะมาอัปเดตเบิ่งกะพี่น้องหลายเติบแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะ เร็วรวดทันใจค่ะ
จะได้
เพิ่นก่อจับวงกบเนาะพี่น้อง มันจังแน่น บ้านใหญ่นี่จะก่อจนแห้งเลย
ก่อนเครื่องดอก มันต้องเครื่องมันหลายขึ้นไป เครื่องก่อน เครื่องก่อนเนาะเครื่องของเครื่องเครื่องของเครื่องเยอะ
ไอ้ด่าคือบ่ใส่เกิบล่ะ
ไปกับไปได้กับที่เขาบอก เด้อเกี่ยวกัน
สามแถวเลย
เตียงนี้นะ
บอกเกี่ยวกับจับเลย ปอบ
โอ้ยังบ่ได้ยิ้มใส่กล้องเห็นไหมนี่
<laughs> โอ้เฮ็ดเวียกเนาะบ่ยิ้มก็ได้ <laughs>
ต้องชูหมวกลายเห็นว่ายิ้มใส่
<laughs> ทางไหนยังขึ้นว่าโทรศัพท์สูงเลยเนาะ ขึ้นว่าอยู่เทิงบ่ ตั้งอ้ายนะเพิ่นก่อผู้เดียวเพิ่นพี่น้อง หาก็ได้ข้างหนึ่ง ก่อคนละเบื้องเนาะ เบื้องนี้ก็ก่อแล้ว
เบิ่งที่ มันบ่เห็นทางนอก
จะร้อยคอยนะกินเนี่ย ยืมเด้อยืมเด้อยืมเด้อยืมนะ
ยืมไปตั้งไปตั้งไป
ยืมเด้อยืมเด้อ
เดี๋ยวลงไปเบิ่งทางนอกก่อนพี่น้อง
คนผีกิน
อึบโอ้ย <laughs> ว้าพี่น้องปุ๊ลงมาเบิ่งทางลุ่มกันเนาะ อ๋อ งามพี่น้องไอ้กว้างขวางคักอริบาทนี่ มาเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะที่เพิ่นก่อพี่น้อง เบื้องนี้เพิ่นก็ก่อแล้วพี่น้องก่อเช้านี่แหละเนาะ ต้นแห้งแหละพี่น้องแห้งไปเลย เพิ่นก่อตอนเช้าเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้เนาะตีนั่นไปเวียกหน่อยนึงพี่น้องก็เลยบ่ได้มา ทางนี้เพิ่นก็ก่อขึ้นสุดแล้วเนาะพี่น้องสุดข้างหนึ่งแหละ ก็จับวงกบ จับบานประตู เบื้องนี้จะเป็นแบบ เพิ่นก่อแล้วแต่เก่าเนาะพี่น้อง <laughs> ได้ออกโทรทัศน์เลยบ่ช่อง YouTube ได้ โทรทัศน์นี่บ่ได้เคยออก <laughs> บ่เคยออกจักเทื่อ มีแต่ YouTube ไปเบิ่งเจ้าของเด้อในโทรศัพท์ <laughs> ไปเบิ่งเจ้าของว่าเฮ็ดไว้ส่ำใดพี่น้อง
โอ้ยจะได้เบิ่งเจ้าของแล้วบัดนี้กัน
<laughs> เอาไปเบิ่งตัวเองว่าเฮ็ดไว้ส่ำใดเนาะ บัดเทื่อหน้ามันก็แฮ่งสิ ดีใจเลยเนาะเห็นตัวเองเฮ็ดไว้ มาหลายคนเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้ชายเพิ่นเป็นทหารเพิ่นก็มาเฮ็ดช่วยกันเนาะ ก็บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อดอกพี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกหับเวียกเนาะพวกอ้ายเพิ่นก็ โอ้ ทางนี้เพิ่นก็ก่อเสานี่แหละพี่น้อง ติดวงกบใส่ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอันเก่ามันหั้นนะมันก็เลยไวเนาะ ทางในพวกอะ มาก็เฮ็ดเสานี่แหละมื้อเดียวพี่น้องเฮ็ดมื้อหนึ่งก็ซ้ำสองมื้อเนาะเพราะว่าหาหกคนผู้หนึ่งผสมปูนผู้หนึ่งก็ก่อหั้นนะพี่น้องหลายคนเนาะเฮ็ดช่วยกัน โอ้โห โอ้ ทางนั้นเพิ่นก็ขึ้นตัดอยู่สูงแฮงพี่น้อง มีคันไดเหยียบขึ้นเนาะ เพิ่นสัตว์ที่เพิ่นเวลาเพิ่นสิใส่วงกบ หรือว่าอันนั้นมันก็ง่าย ต้องได้เทคานก่อนพี่น้อง จึงสิใส่วงกบกะ อันนี้เพิ่นก็ก่อจับวงกบจับบานประตูก่อน ถ้าบ่ก่อมันก็บ่แน่นเนาะ ตัดเหล็ก แม่จ่อยเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ในพี่น้องเนาะ ต้องได้เบิ่งในคลิปอ้ายพามีเนาะ ว่าน้องราตรีมาตอนค่ำพี่น้อง เพิ่นก็ถึงเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเวียก ถ้ามาแต่เว็นก็คือสิเห็นเพิ่นอยู่ แต่ว่าอันนี้น้องราตรีมาค่ำ เลยบ่เห็นเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเวียกนึ่งข้าวหยังเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง ค่ำนะ ก็เลยบ่ได้ไปหาเพิ่นเนาะ เพราะว่าน้องราตรีมาก็ 3-4 โมงแล้วพี่น้อง มีแต่ทางอ้ายช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ อ้อ พี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้นอนแล้วพี่น้อง บาดนี้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ อ้ายพามีกับอ้ายแหลมหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ได้เนาะ หอบลูกหอบเต้ามา มาหาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ค่าขนมน้องเทวเพิ่นพี่น้อง <laughs> ยังบ่ได้อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าได้ ยังบ่ได้ซ้ำ เพิ่นก็ถ่ายตลอด ยังบ่ทันได้เนาะ เพราะว่ามันยังบ่ทันฮอดยอดมันพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เนาะ เฮ็ดก็ได้ เฮ็ดไปหั้นแหละ เฮาสิไปเฮ็ดเวียกหม่องอื่นก็ โอ้ย ค่าน้ำมูกน้ำมันพี่น้องเอ้ย หลายอย่าง ใส่น้ำมันแต่ละมื้อจักสิเอามาแต่ไสเนาะ ก็เฮ็ดไปหั้นแหละ เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะ น้องราตรีก็มาอัปเดตพี่น้องเอ้ยว่าช่างเพิ่นไปเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ เฮือนแม่จ่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็แวะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ช่วงแลงๆ เนาะ โดย เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ จากคลิปนี้น้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่รับชมคลิปน้องราตรีและบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง จากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี